มาแล้วน้องเขียวเหนี่ยวทรัพย์คันนี้นะคะ เป็นน้อง Honda Brio นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เป็นตัว V ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นสีเขียวเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ สวยเดิมโรงงาน แถมล้อแม็กแต่งซิ่งขนาดยางขอบ สิบห้า ไฟท้ายเดิมโรงงานมาพร้อมชุดแต่งโครเมียม สปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกเป็นระบบไฟฟ้า กระจกข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้ พวงมาลัย power เครื่องเสียงเดิมโรงงาน สามารถฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อ ยู เอส บี และเชื่อมต่อ อาร์ค ได้ เกียร์อัตโนมัติ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องคันนี้สวยใช่ไหมคะ คันนี้นะคะเป็น Honda Brio เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ เป็นตัว V ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด หรือตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษี และบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเข้ามาที่เต็นท์ทำสัญญานะคะ มีบริการไปทำสัญญาให้ถึงหน้าบ้านเลย สนใจโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ค่ะ